สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่าย vlog นะคะ vlog เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เพื่อนอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็เพื่อนตากล้องแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะนี่เพื่อนดีมากเพื่อนแฟนแล้วก็เพื่อนออนนะคะ แล้วก็เพื่อนเหมย นี่ก็โต๊ะที่เรานั่งนะคะ ทุกอย่างมันดูเล็กลงมากนะคะ เป็นของรุ่นน้องกับโต๊ะใหม่ นี่เพื่อนชัยวัฒน์นะคะ หัวหน้าชายสุดหล่อ ครับ นี่เพื่อนเตี้ยนะคะ นี่ทุกอย่างเข้ากับน้องนะคะ เพราะน้องตัวเล็กน่ารักนะคะ ยาวอ่อน นี่ก็น้องอิงนะคะ แล้วก็เพื่อนเพื่อน
ขึ้นหนาเลี้ยวนะ
ก็คนน่ารักเนาะ
ยา
สมัยสมอตแตะสมอแตะ
ขึ้นหนาเลี้ยวเนี่ย
ครับ นี่น้องต้าตะมูตะมีนะคะ
งงรหัสเนี่ยมันคือว่าถือ
นอน
อ๋อ
ฮะ ป้า นี่น้องฝนนะคะ อะไร นี่ ขออภัยนักต้านะคะ นี่น้องฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่ยังวะ
เขากราบไหว้กันแล้วนะคะ
เอ้ามันไม่
นี่คุณครูค่ะ
ควร
ค่ะ สวัสดีค่ะ คนดังนะคะ ดังไฟ อันยอง ตายแล้วคนหน้าตาดี อันนี้เพื่อนฟิวนะคะ อันนี้เพื่อนเดียค่ะ อันนี้เพื่อนเฟิร์นค่ะ อันนี้ป่านกับลีนะคะ คนหน้าตาดีทำอะไรก็หน้าตาดีเหรอ เพื่อนฝนนะคะ ไม่ได้ตึงครับ ไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้กูเหรอ
มึงถ่ายเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ดูแม่งทำเพื่อนสภาพนะไอ้เหี้ย
ทำร้ายกู
เออทำไม
นี่นะเขาแล้วก็จวนมากนะ
พีนขอร้องเป็นบ้าคนเดียวพอแล้ว
น้องเหมยเพื่อนรัก ไอ้เหมย ขอคิดฮอดไอ้หลายหลายเด้
เหี้ยนะผากกูดำมาก
เราจะไปถามเพื่อนอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ เนี่ยรัญญานะคะ นี่น้อง เนยค่ะ
ผัวทีนเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกลับบ้าน อันนี้เพื่อนบอสนี่เพื่อนคิว
ไอ้ป๊อปล่ะ
ไอ้ป๊อปไปเข้าห้องน้ำกับไอ้หยกนานแล้ว
แม่นี่มัน
สัตว์ เจ็บตีนหน่อยว่าเป็นรถขบปะ
ลบขุบ
ลบขบเออเป็นเร็วขบปะ
ไม่หรอกมันอาจจะตัดเล็บผิดเหมือนกูแล้วมันก็จะเจ็บตีน
สวัสดีค่ะ
เราเป็นผัวทีนนะ
ไม่ ก็ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่ตากล้องเรา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะเป็นวอล์กนะคะ ให้อยู่บรรยากาศรอบๆ คุณโฟกัสแล้วก็คุณปอนนะคะ ชื่อนะคะเดี๋ยวมาดูกัน มันพูดว่า ลุงโรสแตนเลสค่ะ บอกแล้ว ลุงโลดช่างเชื่อมค่ะ จ๊ะเอ๋อยู่นี่ไง
โอ้ย น่าโคตรเกลียดอุ๊ยทำไรเนี่ย
ทำอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
เออตามจริงมันให้กูอัปเดตแล้วแต่กูไม่ได้อัพ
ไม่ใช่
ปลอดภัย
อยู่นี่ไง
ยะเอ๋อยู่นี่ไง ยะเอ๋อยู่นี่
อะไรวะ
อยู่นี่ไง
อยู่นี่ไง
อุ๊ย เชี่ย ก็พังหมดแล้ว
ไม่เห็นมีให้อัพเลย
อะไรซอฟต์แวร์
อัปเดตซอฟต์แวร์ เออมึงอัพซอฟต์แวร์ยัง
ใครติดตามไม่
มึงอัพซอฟต์แวร์ยังไอ้ชาย มึงอ่ะอัพซอฟต์แวร์ยัง
ไม่
ไม่อัพหรอกขี้เกียจ อะไร งอฮะ มึงว่ากูเสี้ยนยาปะเนาะ
อย่าดึงดิไอ้เหี้ยเป็นควยเลยวะโมโห
จำไม่ได้คนเราอ่ะรักกูมันเก่าแล้วสิ
เออรักแค่นี้โอ
เออสัตว์
มึงไม่อยากคุยกับเขานะทีน
เขาไม่คุยกับมึงหรอก
ใครอ่ะ
เออเรื่องของมึงโลด
เขาช่างมันเถอะไปแล้ว